สวัสดีครับพี่น้องชาวด้วงวันนี้ก็พามาพบกับน้องกบคนเดิมนะครับก็คงเป็น น้องกบนะพี่กบนากบแล้วลุงกบแล้วนะครับ พาวันนี้พามาดู ด้วงสายพันธุ์ไม้แก่นนะครับ ที่ได้พัฒนา แยกย่อยออกมาจากสายพันธุ์จัมโบ้นะครับเนื่องจากจัมโบ้เป็นด้วงที่ ผสมซ้ำจน เกิด เลือดชิดนะครับอ่อนแอตายง่าย ขนส่งไปก็ตายง่ายต้องใส่ต่อขวดน้อย ลูก ได้ด้วงต่อกระมังก็น้อยนะครับ แต่ตัวโตมากนะครับโตจนตลาด ไม่ต้องการนะครับโตเกินนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวโลนะครับ ก็เลยพัฒนาใหม่นะครับเป็นด้วงป่าจากอำเภอแม่แก่นปัตตานีบ้านเรานะครับ เลยตั้งชื่อว่าสายพันธุ์ไม้แก่นนะครับ เนี่ยครับจุดเด่นของสายพันธุ์ไม้แก่นคือ สีจะ ไม่นิ่งนะครับไม่เหมือน จัมโบ้ทั่วไปนี่จัมโบ้ทั่วไปหัวจะ มีลายดำนะครับส่วน ไม้แก่นนะครับจะมีหัวไม่มีลายนะครับ จะมีปนอยู่ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมี ด้วงป่าธรรมชาติเริ่มสอดแทรกเข้ามาครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้กับหนอนนะครับ เนี่ยครับจะมีพวกนี้ครับลูกครึ่งลูกกลายต่างๆนะครับ จนเกิด ความแข็งแรง แล้วก็ลูกดก ขนาดตัวก็ยังโตเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวโลนะครับตามที่ตลาดต้องการ แล้วก็หนอนด้วงก็มีสี เหลืองเข้มใหญ่แล้วก็เหลืองเข้มนะครับ แล้วก็ดกมากนะครับต่อกำมังก็ ดกจริงๆนะครับเดี๋ยวลองมาชมกันสักนิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พอแม่พันธุ์เห็นไหมครับนี่ตัวผู้นะครับยังอยู่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับกระมังนี้ก็เปียกหน่อยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เหลืองเร็ว โตน้ำหนัก เยอะ ลองมาดูกระมังที่แห้งปกตินะครับ นี่ครับดูพ่อแม่พันธุ์นะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ เอาลองลองคุยดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวเยอะนะครับใหญ่ ใหญ่ไม่แพ้จัมโบ้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แต่ความแข็งแรงคงทน อึดสุดยอดนะครับเห็นไหมครับแน่นกว่าจัมโบ้ครับถ้าเป็นจัมโบ้นะครับเลี้ยงนานแบบนี้ ตัวโตขนาดนี้มันกินกันเองหมดนะครับจะเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบตัวครับไม่เกินห้าสิบตัวแต่สายพันธุ์ไม้แก่นนี้ จะยังคงอยู่จนโตได้นะครับหลายตัวนะครับนี่ครับดูกระมังนี้ที่แห้งนะครับดูพอไม่พันธุ์ตายมาดูไม่ออกแล้ว นี่ครับ ยังอยู่เยอะนะครับ อาหารหมดแล้วก็ไม่กินกันเองนะครับ นี่ครับ ฝากน้องใหม่ ด้วงสายพันธุ์ไม้แก่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ มิตรรัก แฟนเพลงสายด้วงด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับน้องกบคนเดิม ด้วงสาคูแมงวันโคเทพจากเพจด้วงป่าสายใต้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ